ณ ป่าลึกแห่งหนึ่ง มีข่าวลือแพร่กระจายว่า สัตว์ที่โหดร้ายที่สุดอย่างหมีสาวกำลังจะแต่งงาน เธอจะเปลี่ยนตัวเองได้สำเร็จไหมนะ
ข้าก็อยากดูดีในวันสำคัญเหมือนกัน ถ้าข้าเป็นเจ้าสาวที่งดงาม สัตว์ตัวอื่นจะหลบกลัวข้าเหมือนเดิมไหม
หมีสาวคิดว่ายังไงก็ต้องแปลงโฉมซะแล้ว จึงเริ่มออกล่าสัตว์ที่มีขนสวยที่สุด เพื่อจะตัดชุดเจ้าสาวสุดอลังการ
ไก่ฟ้านี่แหละ ต้องขนไปทำกระโปรง แล้วขนกระต่ายก็นุ่ม จะทำผ้าคลุมหน้า หนังกวางก็ต้องเอามาทำรองเท้าสำหรับเท้าใหญ่ของข้า
หลังจากตัดเย็บเสร็จ หมีสาวมั่นใจว่าเจ้าสาวในงานแต่งปีนี้ต้องอลังการที่สุดในป่าแน่
ข้ารอไม่ไหวแล้ว อยากรู้ว่าสัตว์ทั้งป่าจะชมข้าว่าสวย หรือจะวิ่งหนีข้าอีก
ในวันงาน สัตว์น้อยใหญ่ต่างตื่นตระหนก แต่พอหมีสาวถาม
พวกเจ้าคิดว่าข้าสวยไหม ข้าคือเจ้าสาวที่งามที่สุดในวันนี้ใช่ไหม
สัตว์ทั้งหลายรีบพยักหน้ากันจาละวัน สวยมาก สง่าจริงๆ ดูดีเหลือเกิน แต่นกฮูกตาโตกลับทำสีหน้าต่างจากใครเพื่อน
ถึงเจ้าจะเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกอีกกี่ร้อยครั้ง แต่ถ้าข้างในยังคงโหดร้ายอยู่ เจ้าก็ไม่ได้งดงามจริงหรอก
ทุกอย่างเงียบไปทันที ข้าคิดตามที่นกฮูกพูด ข้าเปลี่ยนแปลงภายนอกได้ แต่ทำไมทุกคนยังกลัวข้าเหมือนเดิม
ข้างในของเจ้าต้องเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ไม่ใช่แค่ภายนอก
ข้าจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดู ตั้งใจจะใจดี และช่วยเพื่อนๆดูสักครั้ง หลังจากวันนั้นหมีสาวค่อยๆเปลี่ยนเป็นเจ้าสาวที่ใจดี ดูแลสัตว์ในป่า และค่อยๆมีเพื่อนมากขึ้น
ทีนี้ข้าก็ไม่ใช่แค่เจ้าสาวที่แต่งตัวสวยในป่า แต่เป็นเจ้าสาวที่มีเพื่อนรัก และรอยยิ้มของทุกคน
นี่แหละความงามที่แท้จริง เริ่มจากข้างในใจ
ข้าจะจำไว้ รูปลักษณ์ภายนอกเปลี่ยนได้ไม่ยาก แต่อุปนิสัยและจิตใจต้องพยายามพัฒนาเองจริงๆ
นิทานเรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่า ความงามที่แท้จริงอยู่ที่ใจของเรานั่นเอง
ขอบใจทุกคนที่ฟังนิทานและกล้าบอกความจริงกับข้า
จบนิทานเรื่องงานแต่งงานของหมีสาว